แอนโอเค
มี6 7 คน
เจ็ดค่ะครู เดินดาวอาจจะเดินทางไป หากเราไม่คิดไว้คนเดียว
อาจจะเดินทางไป อาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียว
จะหลงทาง
แต่แม้ที่เราช่วยกันฝ่า ข้างหน้า ไกล ไม่กลัว แม้ ข้างหลังจะมืดมัว
One two three four five หลงฝัน ไว้ ไว้ไว้ ไว้ two three four five
แล้วเนี่ยแล้วต่อแล้วก็ จะเล่น1 2
3 4แล้วเหวี่ยง
5 6 7 8โอเค1 2 3 4 5 6 1 2 1 1 2 3 5
ผู้ใหญ่
เป็นตอนนี้ขาผู้ใหญ่จะเป็นไข้การหลังแข็งมาก แอนนี้ เอาใหม่
เอาใหม่
ร้อง
ดวงดาวจะไกลเกินไป หากเราไม่คิดไว้คนเดียว
อาจจะเดินทางไกล อาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง
จับไว้
จับมือ เอาไม่ใช่ ทางโค้งมาดูเยอะแล้ว จอยกินแล้ว โอเค จอยเล่น เปิดเพลงไหม
ไปดูดาว ไป ไปดูดาวอาจจะไกลเกินไป
หากเราไม่คิดไว้คนเดียวจับมือ
อาจจะเดินทางไกล อาจจะเดินคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง แม้ที่เราช่วยกัน
จับมือไว้ ยัง พวกคุณนี่เก็บกดหรือเปล่า เราเต้นแบบแดนเซอร์ทะเลาะหัว อ้าววันนี้หน่อยใส่รอบเลย ใส่
จะไป แล้ว
1 2 3 อาจจะไปดูดาว
อาจจะไกลเกินไป หากเราไม่คิดไว้คนเดียว อาจจะไกลไป อาจจะดูคดเคี้ยวหากได้เพียงคนเดียวจะลงทาง หากแม้ที่แล้ว
จับมือไว้ รอบสุดท้ายแล้วก็เข้า ร้องเพลงร้องเพลง
นี่ไงเพลง จ้า
อาจจะไปดูดาวเดินกันไป เราคิดไว้คนเดียว ดูก็เคียวเธอเป็นคนเดียวจะลงทางเธอแพ้ ไม่นานนานนาน ลาลาลา ลา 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 ใจ ก็ไม่พอ ไป
มันลากไปไหน ด้วย
ประเด็นคือตอนเนี้ย จำท่าไม่ได้แต่ไม่มีใครจำเลย เอาไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ก้าวอะไรนะ หกลูก อะไรนะนี่ก็มีหกกันหกเต้า ไอ้หกลูกหกเต้า
อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งแล้วมาซ้อมต่อ ไม่งั้นไม่มีท่า ท้าย ขอเสียงหน่อย ไหนไม่รู้อ่ะ อันนี้น่าจะ ไปด้วยกัน
ไม่จะได้ดูว่าไม่เวอร์ เดี๋ยวต้องคนทำงานซ้อมเพราะว่าดูแล้วจะได้ไม่เวอร์ต่อไป
ยาก